<laughs>
แจ็คแจ็คไม่เข้าติ๊ก TikTok อะ TikTok TikTok อ่า คนเยอะกว่าสามพันหกร้อยคน
TikTok อะยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงผู้ติดตามพันหนึ่งอะมันก็ละไลฟ์ไม่ได้ไง
อ๋อไม่ไปขอเข้ากล้องได้ไหม TikTok
มันไม่น่าจะขอได้นะ
อ๋อยังไม่ถึงพันใช่ไหม
ยังไม่ถึงพันต้องถึงพันถึงจะขอได้
อ่าฮะ อ๋อ เพราะว่า
เอ้ยพี่เต้พี่เต้ ได้ข่าวว่าพี่เต้ติดหนี้พนันอยู่ห้าแสนกว่า
ติดหนี้พนันใครวะ ที่ไหนอ่ะยังไม่เคยเล่นบาคาร่านะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยแต่เล่นไพ่จริงๆเคยไปเข้าบ่อนหลายบ่อน บ่อนมาเก๊าบ่อนสิงคโปร์บ่อนมาเลเซีย เข้ามาหมดแล้วทุกที่
อ่า
<laughs> ไม่ต้องห่วง
พี่เต้รับเป็นโซโซได้ไงอ่ะพี่เต้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนต่างชาติอ่ะอยู่ต่างประเทศอ่ะ
พี่ไม่เคยเรียนเออพี่เต้ไม่เคยเรียนโรงเรียนต่างประเทศเรียนแต่เมืองไทย
ไม่พี่เต้เคยสมัยเด็กๆไปเรียนที่นิวซีแลนด์
ไม่เคยไม่เคยเพราะพ่อแม่จน ไม่ได้ไม่มีโอกาสไปเรียนขนาดนั้นหรอก
โอ้ได้ข่าวว่าพี่เต้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์ปัญหาเรื่องยาเสพติดถูกไล่ออกส่งกลับเลยทีนี้
ยังไม่เคยยังไม่เคยอันนั้นมันอันนั้นมันเพื่อนซีของแจ็คเปล่า ที่อยู่นิวซีแลนด์นะแล้วไปแม่งแดกยาเสพติดแต่สิบขวบ จนตากอกไปกอกมา <laughs> ตากอกไปกอกมานะครับจนตาเหล่เหมือนไอ้โอ๊กไปแล้ว
เออ มันรั่วไปเรื่อยๆนะ
<laughs> แม่งก็คนแดกยาคือปกติเนี่ยคนติดยาบ้านะ คนติดยาบ้าเนี่ยว่ามันสามารถฆ่าคนโดยที่มันไม่รู้ตัวนะ
อ่า